สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้ผมก็จะมาจัด สิบ อันดับ Easter Egg ในเกม จี ที เอ ภาค Vice City นะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่จากช่อง JOETHz นะฮะแล้วก็แน่นอนนะถ้าใครมาเม้นที่ใต้คลิปนะเดี๋ยวผมจะมากดหัวใจขอบคุณให้กับทุกคนเลยนะฮะถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปดู Easter Egg ในเกม GTA Vice City เลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องแรกกันเลยแล้วกันครับสำหรับเรื่องแรกครับเกิดขึ้นที่ไนท์คลับแห่งนี้นั่นเองนะเราจะสังเกตเห็นว่ามีคนเต้นอยู่เยอะมากเลยนะแต่ว่าที่ผมอยากจะให้ทุกคนสังเกตนะก็คือตรงนี้นะ ให้เราวิ่งมาวิ่งมานี่แล้วก็วิ่งขึ้นไปด้านบนตรงนี้นะฮะ นี่ตรงมุมตรงนี้นะฮะ มันก็จะมีบันไดขึ้นไปนะส่วนด้านบนนี้ก็จะมี Easter Egg อยู่หลายอันเหมือนกันนะอย่างเช่นตัวนี้ ตัวนี้เราก็สามารถได้หน้ากากเท่ๆมานะฮะนี่เลย นี่อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง Easter egg หนึ่งนะแต่ว่ามันจะมีอีกอย่างนะที่ทุกคนอาจจะไม่ได้สังเกตนั่นเองนะฮะมันก็คือโต๊ะตรงนี้โอ้โหดูอะไรโต๊ะตรงนี้มีอะไรเนี่ย <laughs> โต๊ะตรงนี้เดี๋ยวเราสังเกตดูนะว่ามันมีโต๊ะอยู่ตรงกลางระหว่างโซฟาตรงนี้แต่ถ้าว่าถ้าเรามองไปตรงนี้ ตรงกระจกนะฮะเราสังเกตดูนะว่ากระจก ไม่มีโต๊ะอยู่นั่นเองนะฮะเห็นป่ะตรงที่ผมวงกลมนะฮะเออเป็นเรื่องแปลกมากเห็นป่ะ ตรงนั้นมันจะมีโต๊ะอยู่แต่ถ้าว่าถ้าเรามองผ่านกระจกนะเราก็จะไม่เห็นโต๊ะตรงนั้นแต่ที่แปลกนะเรือตัวนี้เห็นป่ะมันก็สะท้อนเงาอยู่นะฮะแต่ถ้าว่าโต๊ะตัวนั้นมันไม่สะท้อนเลยนั่นเองนะแสดงว่าตรงนี้อาจจะมีพลังงานอะไรบางอย่างลึกลับก็เป็นได้เองนะกระโดดไม่ได้ด้วยประเด็นสถานที่นี้โคตรแปลกเลยนะไม่สามารถกระโดดได้ด้วยนะฮะนี่เลยผมพยายามกระโดดมันไม่ให้กระโดดนะฮะ ผมบอกได้เลยว่าหลายคนอาจจะเข้าใจผิดสำหรับ Easter Egg ตัวนี้นะเข้าใจผิดแบบไหนเดี๋ยวผมจะขอเล่าก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> อันนี้ผมบอกเลยว่าทุกคนอาจจะเข้าใจผิดนะว่าลุงคนนี้นะฮะนี่ตัวนี้ตัวนี้ มันคือของหรือว่า achievement ต่างๆที่เราต้องลงไปเก็บมันเองนะถ้าใครเข้าใจผิดเหมือนผมนะในสมัยอดีตนะกดหนึ่งมาหน่อยแล้วกันนะก็คือ หลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะว่าตัวนี้เฮ้ยมันให้เราไปเก็บใช่ป่ะแล้วก็กระโดดลงไปเลยนะฮะแต่ถ้าว่ามันไม่ใช่นะ เรากระโดดลงไปก็กลายเป็นเหมือนลุงเลยนะก็คือตายเรียบร้อย <laughs> ตกน้ำตาย อ่ะสำหรับใครที่เป็นเหมือนผมนะกดหนึ่งให้หน่อยแล้วกันนะผมว่าต้องมีคนคิดเหมือนผมนะฮะว่ามันให้เราลงไปเก็บนะฮะแต่ว่ามันไม่ใช่นะฮะ Easter Egg ตัวนี้ครับเป็นการบ่งบอกว่ามาเฟียในสมัยก่อนนะฮะโหดร้ายแค่ไหนนั่นเองนะก็คือมันจะเป็นวิธีการอำพรางศพของมาเฟียสมัยนั้นนั่นเองนะฮะก็คือการถ่วงคนด้วยปูนซีเมนต์นั่นเองนะฮะดูดิโอ้โหโคตรน่ากลัวเลยนะก็คือเอาปูนซีเมนต์ลาดขานะฮะแล้วก็โยนถ่วงน้ำนั่นเองนะและดูแววตาของลุงคนนี้สิ แหม่ช่างน่าเศร้าเหลือเกินนะฮะตอนนี้ลุงตัวฟ้าหมดแล้วเนี่ยแล้วก็ย้ำอีกทีนึงนะเราห้ามลงไปเก็บนะฮะถ้าลงไปเก็บจะเกิดแบบนี้ มันจะเกิดเหตุการณ์ที่เราว่ายน้ำได้นี่ ผมลงหมดนะ แต่ถ้าว่าถ้าเป็นเรื่องจริงนะฮะเราเสียชีวิตแน่นอนนะฮะ มาต่อกันที่เรื่องต่อไปเลยแล้วกันครับสำหรับเครื่องบินตัวนี้มีชื่อว่า Skimmer นะสำหรับ Skimmer ครับได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากหนังที่มีชื่อว่าอินเดียนาโจนนั่นเองนะสำหรับอินเดียนาโจนก็จะเป็นหนังแนวผจญภัยที่โด่งดังมากเลยนะสำหรับเรื่องนี้นะถ้าใครยังไม่เคยดูนะผมแนะนำให้หามาดูเลยนะเพราะว่าสนุกทุกภาคเลยนะแล้วก็เครื่องบินตัวนี้แหละมีอยู่ในหนังเรื่องนี้ด้วยนะฮะ สำหรับเรื่องต่อไปครับเป็น Easter Egg ในโรงถ่ายหนังนั่นเองนะสำหรับสถานที่นี้ก็คือโรงถ่ายหนังดวงจันทร์นั่นเองนะสำหรับสถานที่นี้มันทำมาเพื่อจะล้อเลียนทฤษฎีสมคบคิดนะที่มีใครหลายคนนะฮะไม่เชื่อว่ามนุษย์ไปดวงจันทร์จริงๆนั่นเองนะแล้วก็พวกภาพวิดีโอต่างๆนะเขาว่ากันว่าเป็นการถ่ายทำจากโรงหนังนั่นเองนะฮะนี่เลยเขาก็ไม่เชื่อนะและตัวเกม GTA Vice City นะก็เลยสร้างสถานที่นี้ขึ้นมานะครับว่ามันเป็นโรงถ่ายหนังนั่นเองนะฮะก็อาจจะเป็นการล้อเลียนตลกเล็กๆน้อยๆนะฮะแต่ว่าถึงปัจจุบันแล้วนะฮะก็ยังไม่มีคนพิสูจน์ได้นะฮะว่าเรื่องที่มนุษย์ไปดวงจันทร์นะฮะเป็นจริงหรือเปล่านะแต่ทาง NASA นะก็ได้ออกมาโต้แย้งหลายๆอย่างนะฮะว่าไปจริงๆนะเนี่ยโอ้เชื่อกันหน่อยเหอะอะไรประมาณนั้นนะฮะ มาต่อกันที่เรื่องต่อไปครับก็จะเป็นชื่อของตัวละครนะฮะแน่นอนว่าพระเอกของเราชื่อทอมมี่นั่นเองนะสำหรับทอมมี่ครับชื่อได้รับแรงบันดาลใจมาจากโทนี่มอนทาน่านะโทนี่มอนทาน่าคือใครโทนี่มอนทาน่าก็คือพระเอกในหนังที่มีชื่อว่า Scarface นั่นเองนะสำหรับหนังเรื่องนี้ครับถ้าใครดูรูปโปสเตอร์นะแน่นอนว่าอ๋อหนังเรื่องนี้นะฮะมันเป็นเกมด้วยนะฮะสำหรับหนังเรื่องนี้มันดังมากๆเลยนะแล้วก็พระเอกก็ชื่อโทนี่นะฮะเขาก็เลยได้รับแรงบันดาลใจจากโทนี่กลายมาเป็นทอมมี่นั่นเองนะฮะอันนี้ก็จะเป็นที่มาของชื่อพระเอกในเกม GTA Vice City นั่นเองนะฮะ มาต่อกันที่เรื่องต่อไปครับสำหรับบทบาทของทอมมี่ในช่วงแรกนะฮะก็คือทอมมี่มันติดคุกใช่ปะพอมันติดคุกแล้วนะมันก็พ้นคดีนะฮะแล้วก็ออกมาจากคุกนะฮะอันนี้ก็ได้รับแรงบันดาลใจพวกบทเนื้อเรื่องต่างๆนะฮะมาจากหนังเช่นกันนะฮะก็คือพระเอกของเราติดคุกพอออกมาแล้วก็มารับใช้พวกหัวหน้าอะไรทำนองนั้นนะฮะหนังที่จะพูดถึงครับก็คือหนัง Reservoir Dogs นะฮะสำหรับหนังเรื่องนี้นะมันก็บทคล้ายๆกันนะฮะก็คือพระเอกนะติดคุกนะพอออกมาจากคุกก็มารับใช้หัวหน้านะฮะเนื้อเรื่องจะคล้ายๆกันเลยนะก็คือเกม GTA Vice City ก็ได้รับแรงบันดาลใจเนื้อเรื่องในช่วงแรกนะมาจากหนังเรื่องนี้แหละนะฮะ สำหรับเรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการได้รับแรงบันดาลใจจากหนัง แล้วก็นำมาทำเป็นตัวละครในเกม GTA Vice City นะ ตกลงนี้คลิปนี้เป็นจัดอันดับเกี่ยวกับ Easter Egg หรือว่าจัดอันดับเกี่ยวกับแรงบันดาลใจหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็เอามายำใส่กันในคลิปนี้แหละนะฮะ ก็คือตัวละครที่มีชื่อว่า Sonny Forelli หัวหน้าของเรานะฮะ ไอตัวละครตัวนี้เนี่ยนะฮะ ก็คือตัวละครหัวหน้าแก๊งมาเฟียอเมริกันอิตาลีนะ ตกลงนี่จะอเมริกันหรืออิตาลี ก็คือไอ้ตัวนี้นะฮะ มันจะมีสองสัญชาติในตัวละครเดียวเลยนะ ก็คือลูกครึ่งพูดง่ายๆเนาะ เออ แค่นั้นแหละนะฮะ แล้วก็ตัวละครตัวนี้ครับก็เป็นตัวละครตัวแรกที่สั่งให้เรานะไปทำภารกิจนั่นเองนะ สำหรับตัวละครตัวนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากซันนี่ครีโอเน่นะฮะ ตัวละครตัวนี้สำหรับซันนี่ครีโอเน่ครับก็เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนะของดอนฟิโตครีโอเน่เจ้าพ่อมาเฟียตลอดกาลจากหนังเรื่อง The Godfather นั่นเองนะฮะ สำหรับเรื่องต่อไปครับอาจจะไม่เกี่ยวกับ Easter Egg เลยก็ได้นะฮะ แต่ทว่าในเกม จี ที เอ ภาค Vice City นะฮะ ก็จะมีมินิเกมให้เราเล่นเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าถ้าเราเล่นไปนะไม่รู้ว่าจะได้รับของรางวัลอะไรเป็นการตอบแทนนะฮะ ก็คือมันจะมีลูกบอลหลากสีอยู่อันหนึ่งนะ ลูกบอลยางนี่แหละนะ เราสามารถเล่นกับมันได้นะ แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะฮะว่าลูกบอลยางนี้มันสามารถกระเด็นออกจากสระได้ด้วยนั่นเองนะฮะ นี่อันนี้หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะ ก็คือถ้าสมมติว่าเราเล่นนะ ไอ้ลูกบอลยางตัวนี้นะฮะ มันเหมือนตัวเกมนะจะให้กำหนดให้เราเล่นได้เฉพาะในสระนี้เท่านั้นนะฮะ ถ้าใครไม่เชื่อลองไปเล่นดูแล้วกันนะ เหมือนตัวเกมมันจะกั้นกรอบไว้นะฮะ แต่ว่าเราต้องเล่นนานมากๆแหละกว่ามันจะยอมออกมาจากสระน้ำมันเองนะ แต่ถ้าเราทำมันตกน้ำลงไปนะ มันก็จะหายไปตลอดกาลเลยนะฮะ นี่อันนี้หายไปแล้วนะ ผมพยายามลงมาดูนะ ก็จะหายไปนะ ถ้าเรากลับไปที่สระก็จะไม่เห็นลูกบอลยางตัวนี้แล้ว นอกจากเราออกเกมแล้วก็เข้ามาใหม่อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะฮะ มาต่อกันที่เรื่องต่อไปครับ ก็จะเป็นชื่อของสนามบินนั่นเองนะ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ทุกคนได้รับชมนะ ก็คือ ยินดีต้อนรับ Welcome to Escobar International Airport นะ สำหรับสถานที่นี้ครับ มันจะเป็น Easter Egg ที่เกี่ยวกับชื่อนั่นเองนะ แน่นอนว่า Escobar นะ ถ้าเอ่ยชื่อนี้ใครไม่รู้จักก็คงจะไม่ได้นะฮะ สำหรับชื่อของสนามบินนะ ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากพ่อค้าขายขนมหวานแถวบ้านนะ ไม่ใช่แล้ว ก็คือพ่อค้าขายยาที่โด่งดังแล้วก็ก็คือโด่งดังที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้เนาะ สำหรับเอสโคบาร์นั่นเองนะฮะ สำหรับพี่แกคนนี้ก็ดังมากในสมัยก่อนนะ อืม ปัจจุบันนี้ก็ดังอยู่นะฮะ เขาก็เลยนำชื่อของพี่แกนะฮะ มาใส่ในเกมเลยแล้วกันนะ เพราะว่าเกม จี ที เอ ภาค Vice City นี้ครับ ก็มี quest ต่างๆ หรือว่าเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับพ่อค้าขายยาต่างๆ อยู่นั่นเองนะฮะ ในที่สุดก็ถึงอันดับที่หนึ่งกันแล้วครับ ก็จะมีสี่โปสเตอร์ใน safe house ของทอมมี่นั่นเองนะสำหรับอันดับหนึ่งผมขอยืนนิ่งๆแล้วกันนะฮะ เพราะว่าจำเป็นจะต้องเบลอภาพแรกไว้นั่นเองนะ เพราะว่ามันโอ้โหเอาออกอากาศไม่ได้เลยทีเดียวเชียวนะ ในอันดับนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายทุกโปสเตอร์เลยแล้วกันนะว่ามีความเป็นมายังไงนั่นเองนะสำหรับโปสเตอร์แรกเลยครับ โอ้โหโปสเตอร์แรกนี่จำเป็นจะต้องเบลอเลยทีเดียวเชียวนะฮะ ก็จะมีรูปปลาฉลามนะ แล้วก็จะมีตัวละครตัวหนึ่งที่เป็นตัวละครที่โด่งดังมากในเกม จี ที เอ นะ เธอคนนี้ก็จะเป็นดาราหนังผู้ใหญ่นั่นเองนะ เธอมีชื่อว่าแคนดี้นั่นเองนะสำหรับตัวละครตัวนี้ครับ ผมบอกได้เลยว่าน่ารักแล้วก็เซ็กซี่มากเลยนะ ไม่น่ารักเนาะแต่เซ็กซี่นั่นเองนะสำหรับโปสเตอร์นี้ครับเป็นการล้อเลียนหนังที่มีชื่อว่าจอนั่นเองนะ หนังที่เกี่ยวกับปลาฉลามนะฮะ และสำหรับคนที่กำกับหนังก็คือสตีเวนสปิลเบิร์กนั่นเองนะสำหรับโปสเตอร์ที่สองครับเราก็จะได้เห็นตัวละครนำในเกม จี ที เอ ภาคสามนั่นเองนะนี่ก็จะเป็น Easter Egg ที่รวมเข้ามาในโปสเตอร์ตัวที่สองนะ ส่วนโปสเตอร์ที่สามครับ มันจะเป็นหนังมนุษย์ต่างดาวนี่แหละนะ ชื่อเรื่องนะจะยาวนิดนึงนะฮะ Close Encounter of the Third Kind นั่นเองนะสำหรับเรื่องนี้ครับผู้กำกับนะไม่อยากจะเชื่อเลยนะ ก็คือสตีเวนสปิลเบิร์กอีกแล้วนะฮะ และและโปสเตอร์สุดท้ายครับ ดูจากเรือก็รู้แล้วนะว่าเรื่องอะไรนะ ก็คือ Titanic Vice City นั่นเองนะ <laughs> สำหรับคนที่กำกับหนังเรื่องไททานิกนะก็คือเจมส์คาเมรอนนั่นเองนะฮะ นี่ก็จะเป็น สิบ อันดับที่นำมาฝากทุกคนในคลิปนี้นะฮะ ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากช่อง JOETHz ไว้ด้วยนะ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม